สวัสดีค่ะ เรามาเจอกันที่ช่อง Channel MamMoyo กันอีกแล้วนะคะ วันนี้แหม่มมาสนามบินดอนเมือง แหม่มจะมาใช้บัตร Priority Pass เราไปดูกันค่ะว่าเราเข้าที่ไหนได้บ้าง ที่แรกนะคะ แหม่มก็มาที่ The Coral ไปดูกันดีกว่าว่าในนั้นมีอะไรให้ทาน และน่าทานขนาดไหนกัน ก็จะเป็นในส่วนของโซนอาหารโซนน้ำนะคะ เราก็สามารถเลือกทานได้เลยค่ะ ไปต่อค่ะ เราที่สองก็คือเราของนกแอร์นั่นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าข้างในเขามีอะไรให้ทานบ้าง เราก็ตักทานหลายอย่างมากเลยนะคะ ปิดท้ายที่นี่ก็คือต้มเลือดหมูค่ะ ไปต่อค่ะ ยังไม่อิ่ม เราไปต่อที่ Miracle เรากันนะคะ เราก็จะไปดูว่าบรรยากาศข้างในเขาเป็นยังไง และมีอาหารอะไรบ้าง เอาให้จุกๆไปเลย โดยภาพรวมสำหรับวันนี้นะคะ ก็วันนี้แหม่มพาไปชมเราแต่ละที่นะคะ โดยใช้บัตร Priority Pass ถ้ายังไงเราไปเจอกันคลิปหน้าว่ามันจะพาทำอะไรที่ไหนอย่างไรนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แหม่มด้วยนะสำหรับวันนี้ก็ขอลาก่อนอีกแล้วนะคะ บ๊ายบาย